สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่าน แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอเจี๊ยบ 95 Tarot นะคะ คลิปในวันนี้นะ ก็เป็นคลิป random นะคะ แต่หมอเจี๊ยบยังไม่ได้ตั้งหัวข้อเรื่องเอาไว้ ดังนั้นวันนี้ถือว่าให้ไพ่เล่าเรื่องแล้วกัน โดยดวงตรงนี้นะคะ สามารถดูได้ทุกเพศ ดูได้ทุกวัย ดูได้ทุกราศีเลย แต่หมอเจี๊ยบก็ต้องขอย้ำเหมือนเดิมว่าดวงตรงนี้เป็นดวงสุ่ม เป็นดวง random ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวให้ท่านใดท่านหนึ่ง ดังนั้นอาจจะตรงกับบางท่าน หรือไม่ตรงกับบางท่าน หรืออาจจะไม่ตรงเลย แล้วแต่ว่าดวงตรงนี้คลิปนี้จะถูกจริตกับท่านใด แต่ไม่ว่ายังไงก็ขอให้ทุกคนทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ ทีนี้นะคะตรงนี้วันนี้หมอเจี๊ยบจะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ ในการดูดวงของคุณ นะคะ ทีนี้นะเราก็มาเช็คพลังงานของคุณก่อนนะคะ ตรงนี้ว่าคุณเป็นใคร เป็นคนลัคนาราศีอะไร แล้วช่วงนี้เป็นยังไงแล้วบ้าง นะคะ ตรงนี้ พลังงานของท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังคลิปนี้นะคะ ถ้าพลังงานตรงนะคะ เราก็ไปกันต่อ นะ ถ้าไม่ตรงคุณก็ฟังเพลินๆได้ นะคะทุกคน พลังงานของคุณนะคะ ใบแรก เรามาดูกัน โอ้นะคะ8เหรียญนะคะ ตรงนี้นะ 8เหรียญนี้นะ 1 ช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะกำลังโฟกัสอยู่ที่เรื่องหน้าที่การงานเรื่องเงินทองก็ได้ บางคนบางท่านทำงานฝีมือนะคะ ตรงนี้ หรือทำงานที่แบบทำงานเดิมๆนะคะ ทำงานซ้ำๆ ทำงานเดิมๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่มีความตื่นเต้นในชีวิตคุณนะคะ ตรงนี้ นะอัศวินถือถ้วยตรงนี้นะคะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก อัศวินถือถ้วยตรงนี้เป็นไปได้ว่า1ช่วงนี้อาจจะมีคนที่เขาเข้ามาชอบคุณเข้ามาจีบคุณก็ได้นะคะตรงนี้ หรือถ้าไม่ใช่การจีบไม่ใช่การชอบเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าช่วงนี้มีคนที่เขาอยากจะง้ออยากจะขอคืนดีคุณนะคะ เด็กถือเหรียญธาตุดินกันพฤษภมังกรนะเด็กถือเหรียญนี้ เป็นไปได้นะคะว่าคนในความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะตรงนี้แล้วก็มีเรื่องของหนึ่งช่วงนี้คุณกับเขานะคะมีเรื่องของการนิ่งเงียบหายไปจากกัน อัศวินดาบธาตุลมตุลกุมเมถุนนะแม่บอกว่าความสัมพันธ์ช่วงนี้นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบช่วงนี้มีปัญหามีประเด็นระหว่างกันด้วยนะคะมีเรื่องของคำพูดคำจา ทัศนคตินะคะมีเรื่องของความขัดแย้งเกิดขึ้นนะแต่ไม่รู้ว่าเป็นปัญหาอะไรนะคะแต่ที่เห็นเลยคือน่าจะเป็นปัญหาเรื่องคำพูดคำจาทัศนคติมากกว่านะคะตรงนี้คนคนนั้นเนี่ยเขาอาจจะพูดจารุนแรงใส่คุณก็ได้หรือเขา toxic ใส่คุณ นะคะ 6ดาบนะคะตรงนี้6ดาบนี้นะแม่หมอบอกเลยว่านะคะตรงนี้นะคุณอาจจะ พยายามที่จะ move on ออกไปจากคนคนนี้นะหรือพยายามที่จะ move on ออกไปจากความสัมพันธ์ นะคะตรงนี้บางคนบางท่านความสัมพันธ์นี้อาจจะจบไปแล้วก็ได้นะคะตรงนี้จบกันแบบเงียบๆด้วยนะ โอ้ราชินีถือดาบนะคะธาตุลมตุลกุมเมถุนแม่หมอบอกเลยว่าคุณจบกันจริงๆนะคะตรงนี้นะ คุณตัดความสัมพันธ์กับใครบางคนมานะคะตรงนี้นะที่แม่หมอเห็นคุณเพิ่งตัดความสัมพันธ์กับใครบางคนมาเพิ่งจบความสัมพันธ์กับใครบางคนและตอนนี้คุณก็พยายามที่จะ move on ออกมาจากเขานะ move on ทั้งความรู้สึกนะความคิดถึงอะไรต่างๆนะตรงนี้คุณจะไม่คิดถึงคนคนนี้อีกแล้วนะและคุณก็นิ่งเงียบหายไปจากคนคนนี้ด้วยนะคะตรงนี้7ดาบ7ดาบนี้1นะคะ มีเรื่องของการปกปิดกันเกิดขึ้นนะคะตรงนี้มีเรื่องของการปกปิดการแอบทำอะไรลับหลังนะคะตรงนี้แม่หมอว่าความสัมพันธ์ที่มันผ่านมานะคะตรงนี้คนคนนี้ คุณอาจจะเจอกับคนที่1เขาเจ้าชู้ก็ได้นะคะตรงนี้เขาเจ้าชู้เขาไม่จริงใจกับคุณนะคะหรือความสัมพันธ์ที่มันผ่านมาคนคนนี้เขาก็ไม่ได้เปิดเผยสถานะความสัมพันธ์นะคะตรงนี้คนคนนี้ทำให้คุณรู้สึกว่า คนคนนี้ทำให้คุณรู้สึกรู้ว่าเขาปกปิดความรักความสัมพันธ์นะคะเขาคบกับคุณแบบไม่เปิดเผยหรือไม่ให้สถานะชัดเจนนะคะหรือคุณก็ไปรู้ไปเห็นว่าคนคนนี้เขาปิดบังซ่อนเร้นบางสิ่งบางอย่างกับคุณเอาไว้ นะคะตรงนี้ทำให้คุณตัดสินใจที่จะจบความสัมพันธ์กับเขา นะคะ นะถ้าไม่ใช่ปัญหาเรื่อง การทะเลาะกันเรื่องที่เขาปิดบังบางสิ่งบางอย่างกับคุณก็เป็นไปได้ว่าเป็นปัญหาเรื่องการทะเลาะกันเฉยๆก็ได้เหมือนกันนะคะตรงนี้ และก็เก้าไม้เท้านี้นะคะช่วงนี้บางคนบางท่านนะมีคนเข้ามาชอบเข้ามาจีบเยอะนะคะตรงนี้แต่แม่หมอว่าคุณก็เป็นคนที่แบบ1ถ้าคุณยังมีใครอยู่นะคะคุณก็เป็นคนที่มั่นคงในความรักความสัมพันธ์หรือถ้าคุณไม่ได้มีใครแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ตัดความสัมพันธ์แล้วนะคะแม่หมอนะก็เป็นไปได้ว่าคุณนะเป็นคนที่ผ่านประสบการณ์ความรักความสัมพันธ์มาแล้วนะคะแล้วคุณก็แบบตอนนี้มีกำแพงหัวใจสูงมากนะคะตรงนี้คุณไม่ยอมให้ใครเข้ามาในความสัมพันธ์ง่ายๆนะเพราะคุณเคยมีประสบการณ์คุณเคยบาดเจ็บคุณเคยมีบาดแผลนะคะตรงนี้แล้วมันก็ฝังใจเรานะคะตรงนี้คุณก็เลยเลือกที่จะปิดกั้นตัวเองกับคนอื่นๆเอาไว้นะคะพลังงานของคุณที่แม่หมอเห็นนะคะตรงนี้ พลังงานของคุณตรงนี้นะคะแม่หมอบอกเลยว่าคุณเนี่ยเป็นคนเก่งนะเป็นคนเก่งเป็นคนที่กล้าคิดกล้าตัดสินใจกล้าลงมือทำนะคะตรงนี้เป็นคนที่มีความอดทนด้วยนะคะคุณอดทนให้กับบางสิ่งบางอย่างได้นะคะอดทนทำอะไรเบื่อ เดิมๆอดทนทำอะไรซ้ำๆนะคะแล้วคุณก็ไม่ได้สนใจด้วยว่าคนที่คุณคบอยู่นะคะคนที่คุณคบหาอยู่เขาจะต้องเป็นคนหน้าตาดีหรือเป็นคนรวยอะไรนะคะคุณคบกับคนที่สิ่งที่คุณต้องการจากเขานะคะคือความจริงใจความซื่อสัตย์จากเขานะคะแต่คนคนนี้เขาอาจจะให้คุณไม่ได้ก็ได้นะคนในความรักความสัมพันธ์เก่าของคุณเขาอาจจะให้คุณไม่ได้หรือเขาอาจจะแบบ เขาคบกับคุณนะโดยไม่ได้ให้ความสัมพันธ์ชัดเจน หรือเขามีบางสิ่งบางอย่างที่ปกปิดซ่อนเร้นคุณเอาไว้ แล้วคุณก็ไปรู้ไปเห็นไปจับได้ขึ้นมานะตรงนี้นะแล้วคุณก็พยายามที่จะ move on ออกมาจากคนคนนี้ด้วยนะคะ ที่แม่หมอเห็นนะแล้วหลังจากนั้นนะคุณก็กลายเป็นคนที่มีกำแพงหัวใจนะตรงนี้ คุณกลายเป็นคนที่แบบ ไม่ให้ใครเข้ามาในพื้นที่ของคุณง่ายๆอะตรงนี้นะคุณเป็นคนที่แบบ คุณเรียนรู้จากความเจ็บปวดมาแล้วอะทุกคนนะคุณเรียนรู้จากความเจ็บช้ำคุณผ่านความเจ็บปวดมาแล้วคุณก็เลยเป็นคนที่นะไม่ใช่ใครจะเข้าหาง่ายๆนะคะตรงนี้พลังงานของคุณที่แม่หมอเห็นนะคะคุณเป็นคนธาตุดินกันย์พฤษภมังกรได้ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะ ทีนี้นะคะตรงนี้เรามาดูพลังงานของคนที่เขามีปัญหามีประเด็นกับคุณไปกันดีกว่า นะคะ คนที่แบบคุณตัดจบไปแล้วเนี่ยมาดูพลังงานของเขากันนะคะตรงนี้ โอ้ The Empress นะคะจักรพรรดินีนะ คนคนนี้หนึ่งนะเขามองว่าคุณเนี่ยเป็นผู้หญิงเพียงหนึ่งเดียวของเขานะคะตรงนี้เขามีคุณเพียงคนเดียวนะคะหรืออีกกรณีหนึ่งก็เป็นไปได้ว่าคนคนนี้เขามีเจ้าของแล้วหรือเปล่าคะตรงนี้นะเขามีครอบครัวแล้วไหมเขามีเจ้าของแล้วหรือเปล่า นะคะ ความสัมพันธ์ที่มันหลบๆซ่อนๆเนี่ยเป็นเพราะว่าคนคนนี้นะเขามีตัวจริงของเขาอยู่แล้วหรือเปล่าไหมนะคะตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ นะคะ อัศวินดาบนะตรงนี้ คนคนนี้ toxic นะคะนะเขาเป็นคน toxic นะหรือถ้าไม่ toxic เขาก็เป็นคนที่พูดตรงพูดแรงหัวดื้อหัวรั้นนะคะหัวร้อนได้ด้วยเหมือนกันนะคะตรงนี้ ห้าถ้วยห้าถ้วยนี้คนคนนี้เขากำลังเสียดายบางสิ่งบางอย่างนะ เขายังอาลัยอาวรณ์ยังเสียดายในสิ่งที่เขาสูญเสียไปแล้วนะแม่หมอว่าเขายังอาลัยอาวรณ์ถึงคุณนะตรงนี้เขายังเสียดายคุณอยู่ นะคะตรงนี้Justice นะ Justice คือการเปรียบเทียบการตัดสินใจ โอ้ทุกคนออกมา2ใบนะคะตรงนี้ โอ้นะ7ดาบ8ดาบโอ้นะคะทุกคน คนคนนี้เขาทำบางสิ่งลับหลังคุณจริงๆด้วยนะคะตรงนี้เขาปกปิดบางสิ่งบางอย่างเอาไว้เขาไปแอบทำอะไรลับหลังคุณ นะคะตรงนี้แล้วก็8ดาบนี้นะคือสภาวะที่แบบ ถูกปัญหาไล่ล้อมเอาไว้นะคะมีเรื่องเครียดมีเรื่องกดดันมีเรื่องอึดอัดนะคะแล้วก็หาทางออกไม่ได้ด้วยนะคะตรงนี้แล้วก็เหมือนว่าความรักความสัมพันธ์ที่เขากำลังเจออยู่ตอนนี้มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เขา เขาไปไหนไม่ได้อะทุกคนนะคะเขาเดินต่อไม่ได้เขาถอยหลังไม่ได้เหมือนกันนะเดินต่อไม่ได้แล้วก็ไม่อยากถอยหลังด้วย นะตรงนี้ นะแม่หมอเริ่ม เห็นพลังงานของเขาแล้วเริ่มแยกเป็น2ประเด็นนะคะตรงนี้แล้วก็ราชินีถือดาบ นะคะ1ดาบนะคะตรงนี้โอ้1ดาบตรงนี้นะ1นะคะคนคนนี้นะ ถ้าเขา นะคะ1คนคนนี้นะเขาอาจจะเป็นคนที่1เขามีครอบครัวแล้วไหมนะคะในกรณีที่1นะถ้าคนคนนี้เขามีครอบครัวแล้วนะคะมีตัวจริงอยู่แล้ว นะก็เป็นไปได้ว่านะที่เขาหลบๆซ่อนๆปกปิดปิดบังคุณเอาไว้เนี่ยนะคะก็เพราะว่าเขาไม่สามารถเปิดเผยได้เขาไม่สามารถชัดเจนกับคุณได้นั่นเองนะคะตรงนี้นะแต่ดูเหมือนคนคนนี้นะคะเขาก็ยังมีความเสียดายคุณอยู่นะเขายังมีความเสียดายยังมีความอาลัยอาวรณ์ถึงคุณอยู่แล้วก็ยังไม่อยากถอยหลังในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะตรงนี้แต่ดูเหมือนว่าคุณตัดเขาไปแล้วนะคะทุกคนคุณตัดเขาไปแล้ว นะทำให้คนคนนี้สุดท้ายแล้วเขาก็ต้องไปเลือกที่จะเขาต้องไปเลือกที่จะชัดเจนกับคนในความสัมพันธ์ของเขา นะคะตรงนี้เขาก็เลยต้องชัดเจนกับตัวเองนะพลังงานของเขาในกรณี1หรือในกรณีที่2นะคะก็คือคุณนั่นแหละคือตัวจริงของคนคนนี้นะคะ นะกรณีที่2คือคุณอะคือตัวจริงของเขาอยู่แล้วนะคะตรงนี้คุณคือตัวจริงของเขาแต่คนคนนี้เขาก็ไปแอบทำอะไรลับหลังคุณเอาไว้นะคะแอบไปมีใครนะแอบแชทแอบคุยก็ได้นะคะเหมือนกันนะท้ายที่สุดคนคนนี้เขาก็กำลังตัดสินใจในบางสิ่งบางอย่างนะคะเปรียบเทียบว่าใครคือคนที่เขาควรให้ค่ามากกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเปรียบเทียบว่าใครคือคนที่ดี ที่สุดสำหรับเขาเปรียบเทียบว่าใครคือคนที่เขาควรให้ค่าในความสัมพันธ์นะตรงนี้ท้ายที่สุดคนคนนี้ก็เหมือนว่าเขาแบบเขาก็ตัดสินใจได้นะคะเขาตัดสินใจที่จะชัดเจนกับคุณตัดสินใจที่จะแบบ ให้คุณเป็นที่หนึ่งของเขานะคะตัดสินใจที่จะเคลียร์ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ไม่ทันนะคะตรงนี้นะเหมือนว่าคุณก็ไปรู้ไปเห็นเหมือนว่าคุณก็ไปจับเขาได้นะคะว่าเขาไปแอบแชทไปแอบคุยกับใครนะคะตรงนี้ท้ายที่สุดคุณก็เลยเลือกที่จะตัดความสัมพันธ์กับคนคนนี้ออกไปนะทำให้คนคนนี้นะคะสุดท้ายเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาแบบเขาไม่รู้จะทำยังไงดีณเวลานี้นะคะ เขารู้สึกว่าเขาอะนะเขาอะไม่ได้อยากเลิกไม่ได้อยากตัดความสัมพันธ์กับคุณนะคะตรงนี้แต่ก็จะมาแก้ไขตัวเองตอนนี้มันก็ไม่ทันแล้วนะจะเดินหน้าต่อกับคุณก็ไม่ได้เพราะคุณก็เลิกกับเขาแล้วแต่เขาก็ยังไม่อยากถอยหลังนะคะตรงนี้ณเวลานี้คนคนนี้เขาก็เลยได้แต่เสียดายอะไรอาวรณ์คุณอยู่ตรงนี้นะคะที่แม่หมอเห็นในพลังงานของเขาคนคนนี้เป็นคนวันศุกร์ได้นะคะเป็นคนธาตุลมตุลกุมเมถุนได้เป็นคนลัคนาราศีตุลคนวันเสาร์นะคะตรงนี้ ทีนี้มาดูกันนะคะว่าคนคนนี้นะ คนคนนี้เขาจะทำยังไงต่อนะคะเรามาดูกันนะเขาจะ action อะไรกับคุณและเขาจะทำยังไงกับคุณต่อนะคะ ตรงนี้ เขาจะทำยังไงต่อแล้วเขาก็จะ action อะไรกับคุณไหมโอ้สองดาบนะคะตรงนี้สองดาบนี้หนึ่งนะคะคนคนนี้กับคุณนะคะตอนนี้ไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันแล้ว นะคะ เด็กถือเหรียญเด็กถือเหรียญนี่นะต่างฝ่ายต่างนิ่งเงียบใส่กันนะช่วงนี้คนคนนี้เขาก็นิ่งเงียบอยู่ด้วยนะคะหรือเขากำลังพิจารณาบางสิ่งบางอย่างอยู่ เขากำลังรอคอยกำลัง พิจารณาบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะตรงนี้ เก้าไม้เท้านี้หนึ่งนะคะเก้าไม้เท้านี้คุณอาจจะบล็อกคนคนนี้ไปแล้วก็ได้นะคะคุณอาจจะบล็อกเขาไปหรือตอนนี้คนคนนี้นะคะเขาก็แบบ นะเขาก็ยังถือคุณไว้ในมือทุกคนนะคะตรงนี้เขาก็ยังถือคุณไม่ไว้ในมือและตอนนี้คนคนนี้เขาก็ได้รับบทเรียนแล้วด้วยนะคะที่แม่หมอย นะสี่เหรียญสี่เหรียญนี้นะเขายังหึงหวงคุณอยู่นะคะ นะตรงนี้ เขายังหวงแหงคุณยังหึงหวงคุณนะคะยังคิดว่าคุณเนี่ยคือคนในความรักความสัมพันธ์ของเขา นะคะเขายังปล่อยคุณไปไม่ได้นะคะตรงนี้ สี่ดาบสี่ดาบนี้คนคนนี้ตอนนี้เขาก็ได้แต่นิ่งเงียบนะคะเหมือนเขาทำอะไรไม่ได้เลยอะทุกคนนะเขาได้แต่ยอมรับในสิ่งที่คุณตัดสินใจเขาได้แต่ยอมรับ ยังไงดีล่ะในบทลงโทษที่คุณมอบให้เขานะคะตรงนี้ คนคนนี้เวลานี้คือทำอะไรไม่ได้เลยนะคะนะโอ้นะคะเจอ High Priestess นะราชินีพระจันทร์นะตอนนี้นะเขาแบบ เขาน้อยใจอะทุกคนนะคะเขามีอารมณ์ความรู้สึกน้อยใจนะรู้สึกหม่นหมองรู้สึกเศร้ารู้สึกเสียใจนะคะอารมณ์เขามันแปรปรวนนะคะทุกคนนะพอไม่มีคุณคนคนนี้นะตอนนี้เขาก็ได้แต่นิ่งเงียบเขาก็ได้แต่ทำอะไรไม่ได้ติดต่อสื่อสารหาคุณก็ไม่ได้ด้วยนะคะตรงนี้นะได้แต่หึงได้แต่หวงคุณอยู่ตรงเนี้ยนะทุกคนนะคะแต่สิ่งที่เขาต้องการนะคะตรงนี้นะคือเขาต้องการที่จะวนกลับไปในความรักความสัมพันธ์ของคุณเขาอยากจะวนกลับไปหาคุณนะคะตรงนี้ นะ ราชาเหรียญนะคะคนคนนี้ตอนนี้เขาได้แต่นิ่งเงียบนะคะทุกคนนะเขาได้แต่นิ่งเงียบเขาทำอะไรไม่ได้ นะคะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะติดต่อสื่อสารหาคุณไม่ได้นะคะเห็นไหมเขาถูกคุณบล็อกเขาถูกคุณกีดกันนะคะตรงนี้ ถูกคุณบล็อกถูกคุณกีดกันเอาไว้ นะคะ แต่ก็หวังว่าโชคชะตาจะวนให้คุณกับเขากลับมารักกันอีกครั้งนะคะตรงนี้คนคนนี้เขาอยากให้คุณกลับมาในชีวิตเขาอยากให้คุณวนกลับมาหาเขานะเขาก็อยากกลับไปหาคุณนะคะตรงนี้ก็ได้แต่อ้อนวอนนะให้พรหมลิขิตให้โชคชะตาวนคุณกลับมานะคะแต่โชคชะตาตรงนี้นะคือผลลัพธ์จากการกระทำนะคะ Wheel of Fortune นะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะคะตรงนี้ถ้าเขาไม่ทำสิ่งที่มันผิดกับคุณนะคนคนนี้เขาก็ไม่ต้องเสียคุณไปนะคะตรงนี้ นะนี่คือผลลัพธ์จากการกระทำของเขา นะคะ ห้าดาบนะคนคนนี้ตอนนี้นะคะนะ เขารู้สึกว่านะเขาแบบ นะถึงเขาแบบจะชนะนะถึงเขาจะเถียงชนะหรือถึงเขาจะไปนะถึงเขาจะรู้สึกว่าเอ๊ะ เขาชนะเขามีดีนู่นนี่นั่นนะคะตรงนี้แต่ท้ายที่สุดสิ่งที่คนคนนี้เสียคือเขาเสียคุณไปนะคะตรงนี้เขาเสียความรักความสัมพันธ์ของเขาเสียคนที่ดีที่สุดในชีวิตเขาไป นะคะ แปดไม้เท้าแปดไม้เท้านี่นะแม่หมอว่าคนคนนี้เขากำลังพยายามที่จะหาทางติดต่อสื่อสารกับคุณนะคะตรงนี้คนคนนี้เขาอะยังไม่มี action กับคุณก็จริงนะเขา action กับคุณไม่ได้ทุกคนนะคะเขาเลยได้แต่นิ่งๆเงียบๆอยู่ตรงนี้ได้แต่หึงหวงคุณได้แต่คิดถึงคุณได้แต่ขอให้โชคชะตาเนี่ยหมุนคุณกลับมาหาเขานะคะขอให้เขาเนี่ยกลับไปในความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะตรงนี้เพราะว่าเขา action อะไรกับคุณไม่ได้เลยสิ่งที่ทำได้คือพยายามที่จะติดต่อสื่อสารไปหาคุณนะตรงนี้เขาพยายามที่จะติดต่อสื่อสารไปหาคุณพยายามที่จะทักไปพูดคุยกับคุณ นะคะเป็นไปได้ว่าหนึ่งคุณอาจจะบล็อกคนคนนี้ไปนะหรือว่า นะคะคนคนนี้อาจจะไปหาคุณไม่ได้เลยก็ได้นะคะตรงนี้นะ นะคะตรงนี้นะเห็นไหม เดทนะคะลัคนาราศีพิจิกนะคนคนนี้นะคะเขารู้ว่าแบบความสัมพันธ์ณเวลานี้มันจบสิ้นลงแล้วนะคะเป็นเขาที่ทำให้มันจบสิ้นลงด้วยนะคะตรงนี้ นะ ถ้าอย่างที่แม่หมอบอกในพลังงานนะคะว่าในกรณีที่หนึ่งนะถ้าคนคนนี้เขามีเจ้าของแล้วนะคะตรงนี้นะคือต่อให้คนคนนี้เขาเสียดายคุณแค่ไหนนะต่อให้เขาเสียดายคุณแค่ไหนพยายามที่จะติดต่อพยายามที่จะพูดคุยไปหาคุณแค่ไหนนะคะแต่ตอนนี้คุณก็ไม่เอาคนคนนี้แล้วนะคุณตัดสินใจที่จะจบกับคนคนนี้นะคะตรงนี้นะคุณไม่คิดที่จะลดค่าของคุณแต่ถ้าไม่ใช่ในกรณีที่หนึ่งนะคะแต่เป็นกรณีที่สองคือคุณนั่นแหละคือตัวจริงของคนคนนี้และคุณก็ไปจับได้ว่าเขาแอบแชทแอบคุยกับใครแอบทำอะไรลับหลังคุณแล้วคุณก็ตัดจบเขานะคะตรงนี้แม่บอกว่าตอนนี้คุณก็มีกำแพงจิตใจให้เขานะคะไม่ติดต่อสื่อสารไม่พูดคุยกับเขานะคะตรงนี้ แบบเหมือนบล็อกกันไปอะบล็อกออกจากชีวิตของคุณไปแล้วนะคะตรงนี้อะคนคนนี้ก็เลยทำอะไรไม่ได้นะคะสิ่งที่เขาทำได้คือแบบได้แต่รับกรรมอยู่ตรงเนี้ยนะคะได้แต่รับการลงทัณฑ์จากคุณที่คุณมอบให้เขานะคะตรงนี้ตอนนี้เขาได้สูญเสียคุณไปแล้วนะคะทุกคน นะสิ่งที่เขาทำกับคุณได้นะ action เดียวที่แม่หมอเห็นในตรงนี้คือคนคนนี้เขาอยากติดต่อสื่อสารหาคุณนะ ใต้สำรับนะคะตรงนี้เห็นไหมคนคนนี้ได้แต่เครียดได้แต่กินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะตรงนี้นะได้แต่คิดถึงคุณได้แต่คิดมากนะณเวลานี้คนคนนี้เขากำลังได้รับผลจากการกระทำของเขาแล้วนะคะทุกคน ตรงนี้ ทีนี้นะคะมาดูกันว่าคนคนนี้เขาอยากพูดอะไรกับคุณไหม นะคะ นะ เขาอยากพูดอะไรกับคุณหรือเปล่านะคะตรงนี้ อ๋อขอโทษนะคะทุกคนนะ คนคนนี้เขาบอกว่าเขาขอโทษนะ ขอโทษที่ทำผิดกับคุณ ขอโทษที่ทำร้ายความรู้สึกของคุณ ขอโทษที่ทำลายความเชื่อใจของคุณด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นเขานะ ที่ทำให้ความสัมพันธ์มันพังอ๋ออดทนนะ ตรงนี้ คนคนนี้เขาพยายามที่จะอดทนนะหรือไม่เขาก็บอกให้คุณอดทนนะคะตรงนี้ นะ เขาขอโอกาสนะคะทุกคน คนคนนี้เขาอยากได้โอกาสจากคุณนะคะ ตรงนี้ค่ะ เขาขอโทษเขาขอโอกาสนะเขารู้สึกว่าณเวลาเนี้ยเขาสูญเสียไปแล้วนะตรงนี้เขาได้ปล่อยให้คุณหลุดมือไปแล้ว นะตอนนี้อยากจะยื้อกลับมา อยากจะดึงกลับมามันก็ทำไม่ได้นะคะ สิ่งที่ทำได้คือ หนึ่งได้แต่ทำใจ ได้แต่ยอมรับ ผลลัพธ์จากการกระทำของเขานะคะ ตรงนี้ นะคะ นี่คือสิ่งที่แม่หมอเห็น นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าหากตรงกับเรื่องราวของท่านใด สามารถมอบพลังงานบวกฮีลจิตใจคุณได้ หมอเจี๊ยบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องหมอเจี๊ยบ 95 Tarot ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ